อ่าทุกท่าน หลังจากลงคลิปอะไรเสร็จนะทุกท่านเราก็ จะเดินทางพาหลงไปวิ่งนะพี่น้องเอ้ย พร้อมกับไปเอาปลานะ พ่อปล่อยน้ำออกจากนานะพี่น้องเอ้ยมีปลา เออมาไปเร็วๆลง ไป วิ่ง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 มา เร็ว เออ มาเร็วๆลงไป จัดการเลยไป ลุย มาลุย อ่ะทุกท่านลุย วิ่ง พายหลงวิ่งนะทุกท่าน เนี่ยเขาทำนาปรังแล้วเขาปล่อยน้ำออกจากนานะพี่น้องเอ้ย มีปลาดุกปลาช่อนอะไรเพียบเลย นะ เขาทำนาปรังเขาจะปล่อยน้ำบ่มให้หญ้ามันตาย นะพอพอหญ้ามันตายเสร็จแล้วเขาก็จะปล่อยน้ำออก มีปลาเฉยเลยนี่แหละปลามาจากสระนี่แหละ ดูทรงแล้วน่าจะลอย ลอยมาจากสระ นี่ทุกท่านเขาก็สูบน้ำนะ นี่ เขาก็สูบน้ำจาก แหล่งน้ำธรรมชาตินะทุกท่านมาใส่นา นะครับ เอ่อทำนาปรังนะพี่น้องเอ้ย ก็ทำนาปรังนะฮะ เอ่อ มาเร็วๆลง อ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะมีปลาหรือเปล่าโน่น พี่ชายของพี่บ่าวเนาะ กำลังทำนาอยู่นะท่านทางโน้นใช่หรือเปล่าไม่ใช่เนาะ โน่นเห็นไหมเขากำลังทำนากันอยู่ เออ เอาพูดถึงเรื่องทำนาผมเดี๋ยวผมก็ เออเดี๋ยวผม จะขอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไอ้นี่เนาะทุกท่าน เห็นพ่อซื้อโซลาร์เซลล์มาใหม่นะพี่น้องเอ้ย มาหนึ่งแผงนะ เออให้ผมเนี่ยทำขาโซลาร์เซลล์ให้วะ เออ เอา นี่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  โน่นชาวบ้านเขากำลังทำนาปรังกันอยู่ เดี๋ยวเราไปดูปลาเนาะท่านโอ้ เห็นไหมเขาปล่อยน้ำออกจากนาเนาะท่าน ปล่อยน้ำออกจากนามีปลาด้วย นะฮะ นี่เขาปล่อยน้ำออกจากนาแปลงนี้นะท่าน แล้วก็มีปลากระยุมกระยิมนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะไปเอาปลานะท่าน ไม่น่าเชื่อ เอ่อเอาน้ำเข้ามาในนาพอปล่อยน้ำออกมีปลาออกมาด้วยเนาะ เออปลามันมาจากไหนงงมากเลย เออ เดี๋ยวไปเอาปลานะท่าน ปลามันจะออกมาทางนี้นะนี่นี่ ทางนี้นะท่านนี่ นี่นี่ปลามันออกมาทางนี้ นี่ ปลามันออกตรงนี้นะท่านนี่ นี่ นี่ลี่ดักปลาของพ่อนี่ปลามันตะกุยออกนะ เออเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะท่าน อ่ะทุกท่านนะนี่แหละลี่ดักปลา นะครับมา ผมก็เดี๋ยวลงไปดู นะเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวลงไปดูนะท่านนี่ ทุกท่านเป่งน้ำออกจากนานะฮะ เออ นี่ท่อตรงนี้นะฮะ ปล่อยน้ำออกจากนาทุกท่าน อ่า สองตายายเนี่ยปล่อยน้ำออกจากนา หลังจากเอาน้ำใส่นาเนี่ยเต็ม เต็มขังเพื่อให้หญ้าเนี่ยมันตาย นะบ่มน้ำไว้แบบนั้นนะลักษณะแบบนั้นอันนั้นก็เป็นแปลงนาของพี่สาว จะบ่มนะ บ่มเอ่อ น้ำเอาไว้เพื่อให้หญ้ามันตายนะ พอพอหญ้ามันตายเสร็จแล้วก็ต้องต้องปล่อยออกนะ อ่ะอันนี้พอปล่อยออกปุ๊บ ก็จะมีปลา เออ ไป ทุกท่านลงไปดูปลากัน มันจะมีหรือเปล่าเอาคุไปด้วยนี่ <laughs> อ่ะ ต้องได้นะชัวร์ เพราะเห็นพ่อเอาขึ้นปลามาหลายคุแล้ว พ่อบอกโอ้ปลาเพียบ อืม มาทุกท่าน อ่า เอฟ ซี ว่ามีไหมปลา ไม่รู้แหละจอนขาขึ้นก่อน เออ เอา ทำที่ดักปลานี่น้ำมันไหลเท่านี้นะท่าน ไอ้เจ้านะฮะ <laughs> น้ำไหลไอ้เจ้าน้ำลึกหรือเปล่านี่ เช็คของก่อน โอ้ น้ำไม่ลึก พอได้อยู่ มีปลาหรือเปล่าเฮ้ยเหมือนจะมีนะ ทุกท่านเหมือนจะนะ มันมาได้ยังไงวะ เฮ้ย มีปลาด้วยเฮ้ย โอ้โหเพียบเลย ว้าว ทุกท่าน โอ้ เพียบทุกท่าน อือหือ เดี๋ยวดู เช็คของโอ้โห ปลาเพียบ ข้างหน้านี่อีกทุกท่านนี่ นี่ นี่โอ้โหเพียบ หวานจ้อยๆพี่น้องเอ้ย มาจับปลาหาที่วางกล้องก่อน อ่าวางไว้ตรงไหนกล้องจะได้ไม่หล่นน้ำนี่ เอาตรงนี้เนาะทุกท่าน เดี๋ยวเปิดแฟลชซะหน่อย เออ นี่หากินง่ายพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องไปใส่มอง ฮะ เออ หน้านี้ปลามันจะอร่อยนะท่านเนื้ออร่อย มันจะมัน โอ้เพียบเลย อืม โอ้เยอะเลยพี่น้องเอ้ย ดูทุกท่าน เอา ดู โอ้ ปลาพี่น้องเอ้ย อ๋อมานมานมาน เออ กล้อง ยังไง อ่ะมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวตักเอาปลาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย อืม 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 ได้อาหารแล้ว เออ อันนี้คงไม่ได้แบ่ง คงไม่ได้แบ่งสองตายายนะท่านเพราะว่าสองตายายปลาเพียบเลย แก ปลาอยู่ในอันนั้นของแกแกก็เยอะแล้วแกบอกให้ ถ้าได้ก็เอาไปเลย โอ้ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาเอาอีก โอ้ นี่ดีได้ดีกว่าใส่มองอีกแล้วนี่ ลุงศาสตร์ใส่มองยังได้ตัวเดียว สองตัว อันนี้ได้เป็น ยี่สิบสามสิบตัว โอ้หมานทุกท่าน โอ้ เอาหมานเฉยเลย มันมืดแล้วนะพี่น้องเอ้ย เอา มองไม่เห็นแล้วเนาะมืดแล้ว อืมเอา เอ๊ะหรือว่าเอาไปแบ่งลุงศาสตร์ดีไหม แต่มันค่ำแล้วนะ เออ เอาไปแบ่งลุงศาสตร์บ้างดีกว่าเนาะ เผื่อแกไม่มีกับข้าวตอนเย็น เออเดี๋ยวผมขี่รถเอาไปแบ่งให้ลุงศาสตร์สักหน่อยนะท่าน เดี๋ยวรีบไปเลยเดี๋ยวมันปลามันจะไม่สด เนาะ เออไปแบ่งให้ลุงศาสตร์สักหน่อย อ่ะโอเคครับผม ไปลงกลับได้ปลากินแล้วนี่ เออเมนูเด็ดทอดปลา ปิ้งปลากินใส่ตำถั่วโอ้โหสุดยอดเมนู ปลาหน้าแล้งเนี่ยมันมันนะทุกท่านเออมันมันอร่อยนะ เออปลาส่วนใหญ่หน้านี้นะเขาจะไปลงปลาหรือว่าใส่ ใส่มองเนาะ เออส่วนใหญ่ปลามันจะไม่มีแล้วนะหน้านี้นะต้องไปหาหวานแหวเลยนะ มันจะใส่ลี่ดักปลาแบบนี้ไม่ได้แล้วนะแต่ว่าบ้านผมนี่มันอุดมสมบูรณ์นะท่าน เออ เอาน้ำเข้านา ไม่กี่วันปล่อยน้ำออกมีปลาเฉยผมงงมากเลย อ่าปีที่แล้วไม่ได้ทำแบบนี้ไงปีที่แล้วปล่อยทิ้งเฉยๆไม่ได้ทำสวิงกั้นเอาไว้ เออสงสัยปลามันมาจากนู่นแหละมันมาจากบ่อข้างบนนั่นแหละ เออมันมีน้ำมันก็ไปหมดแหละปลาทุกท่าน เอออ่ะไปลองขึ้นรถไหม ไปขึ้นรถมา ขึ้นมาเร็ว ขึ้น ขึ้น ลง ขึ้นรถไอ้เป๋า มาเร็ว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 ลง ขึ้นรถ ไม่ยอมขึ้น อ่ะ วิ่งตูดเบี้ยวอีก เออ มาไม่ยอมขึ้นรถ อ่ะ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ